Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็น fam ยิงพวกมึงแตกแบงแบง พี เอส กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพราะในความจริงไม่หมดและมืดมน พี เอส กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็น fam ยิงพวกมึงแตกแบงแบง พี เอส กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบแกงแกงกูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพราะในความจริงไม่หมดและมืดมน พี เอส กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบครัว ปืนกู automatic ยิงแสกหน้าเข้าเป้ามึงเต็มดีกระโดดงามฟาดดาบกู feel เกนจิไอพวกอิจฉากูตบมึงตามบีกระโดดหลบกระสุน skill เต็มสิบมึงไม่ต้องร้องมึงร้องไม่ต้องหลีก พี เอส เดินมาพวกน้องไม่ต้องกรีดมาคงไม่ต้องร้องกูยิงคมไม่ต้องหลีกเว้ยช็อตยิงภาคสนามตัวกระจอกอย่ามาเทียบมันไม่มีมาตรฐาน skill play พี เอส พวกกูมันยากจะขวางมึงไม่มีวาสนาคนจะยากจะถามถ้ามึงอยากเจอมึงก็ลองดู พี เอส กูบังอาจให้มึงตามดูยิงคมอย่างคมให้มึงดูกูไม่ให้ของข้องแตกจนมันเป็นรูปืนก็มากาดยิงไอ้พวกปากดีกูยิงมึงดับในเวลานี้พวกกูยิงกันคมจัดแม่งคมสัตว์กระโดดออก ice wall แล้วก็ปาดยิงพวกกูเข้าขากันเป็นอย่างที่มึงทำได้แค่เห่ามึงก็ปากดีไล่เก็บพวกกูมึงก็ตายฟรียิงหัวพวกมึงแตกโดยไม่ปาณี